พี่น้องขาหิวหิวทำอะไรกิน แกงอ่อม แกงอ่อม กระดูกไก่แทะเนื้อย่างให้ฝรั่ง เมื่อวานนะคะ กระดูกขา โอ้ยเคี่ยวน้ำปลาร้าแล้ว ชิมก่อนสิรสชาติปรุงแล้วนะคะ ชูรสน้ำปลาร้าแค่นั้นเลย ตัดน้ำปลาอีกหน่อยได้เลยนะคะ รอถั่วสุกก่อนเนาะ แซ่บแล้วพี่น้องขาโอ้ย อันนี้ผักใบ เก็บผักกาดหลังบ้าน ชีลาวนิดนึงต้นหอมนะคะ ใส่ถั่วสุกแล้ว ลงไปเลย คนค่ะ ผักเอาแค่ยุบยุบนะคะ ผักใบ อ่อมกระดูกไก่ ผักเยอะๆ เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ลงไปสัก2 ช้อนนะคะ เติมน้ำปลานิดๆ รสชาติแซ่บเลย พร้อมตักเสิร์ฟ พี่น้องขา อ่อมไก่ กระดูกไก่ชิ้นใหญ่ๆ ปาด มาค่ะ อุ่นข้าวแล้วเนาะ พร้อมเสิร์ฟเลย ตักเลยค่ะ คุโลคุโล น้ำหอม หอม น้ำข้าวคั่ว หอมหอมสดน้ำฮ้อนฮ้อนอุ้ย ปิดไฟได้เลยพี่น้องขา สดน้ำโกโก้ พร้อมกินค่ะป้าป้ากินข้าวด้วยกันพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยไปนั่งกินข้าวค่ะ ตักข้าวทัพพีหนึ่ง แกงอ่อมชามหนึ่งนะคะ